ไปต่อกันที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ มีการประชุมวิชาการระดับชาติครับ สถาบันอาชีวศึกษาภาคใต้ 2 จัดประชุมวิชาการและนวัตกรรมเทคโนโลยีอาชีวศึกษาระดับชาติ ปีการศึกษา 2564 ครับ ณ ห้องจามจุรี โรงแรมภูเก็ตเมอร์ลิน อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.จงรัก พลาไสย นายกสภามหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์เป็นประธานเปิดการประชุมโดยมีนายสุนทร พลรงค์ ผู้อำนวยการสถาบันการอาชีวศึกษาภาคใต้ 2 คณะผู้บริหารอาจารย์ นักศึกษาเข้าร่วม นายสุนทรกล่าวว่าการประชุมวิชาการและนวัตกรรมเทคโนโลยีอาชีวศึกษาระดับชาติมี 5 หน่วยงานร่วมเป็นเจ้าภาพ คือสถาบันการศึกษา ขออภัยครับ คือสถาบันการอาชีวศึกษาภาคใต้ 2 มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล สภาอุตสาหกรรมจังหวัดภูเก็ต และสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 21 ภูเก็ต
ทั้งนี้นะคะก็เพื่อที่จะส่งเสริมให้คณาจารย์นักศึกษารวมไปถึงบุคคลทั่วไปค่ะได้นำเสนอแล้วก็เผยแพร่ผลงานวิจัยโครงการพัฒนาสมรรถนะวิชาชีพนะคะสิ่งประดิษฐ์นวัตกรรมในการประชุมวิชาการระดับชาติอีกทั้งเพื่อเป็นการยกระดับผลงานวิจัยโครงการพัฒนาสมรรถนะวิชาชีพสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมให้มีคุณภาพได้มาตรฐานและก็เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์กิจการของสถาบันการอาชีวศึกษาภาคใต้2แล้วก็เป็นหน่วยงานที่เป็นเครือข่ายต่อสาธารณชนด้วยค่ะ